สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง เพราะอะไรคุณถึงอดใจไม่ได้ครับกับความโลภของตัวคุณเอง โอเค ก่อนอื่นเลยผมบอกเลยนะว่า ผมเนี่ยฟิล์มคนเนี้ยเป็นคนที่มีความโลภมากเลยนะฮะในอดีตคือ ถามว่าตอนนี้มีไหมตอนนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมเบาลงไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ด้วยมันมีหลายๆเหตุผลหลายๆหลักการ แต่จริงๆทั้งหมดทั้งมวลนะ ถ้าคุณลองสังเกตดูอะคำว่าความโลภอะ มันทำให้ชีวิตหลายคนพังกันมานับต่อนับแล้วครับ ก็เพราะว่าความโลภอยากได้ของที่มันไม่จำเป็นจริงๆ เอาเอาหลักการง่ายๆหลังจากที่แบบว่าพอคุณซื้อของที่มันไม่จำเป็นจริงๆอะ เงินคุณก็จะเริ่มหมดครับ เริ่มจะไม่มีเงินเก็บ อยากเอาเงินเก็บไปซื้อของที่มันแบบ ที่มันมาจากความโลภอะครับ ก็คือ คุณพอภัทรพลน่ะเขาเคยพูดเรื่องนี้ออกมานะครับว่า อะไรก็ตามที่คุณอยากได้อะคุณต้องถามตัวเองว่ามันเป็น need หรือว่ามันเป็น want need ก็คือ N W E D อะฮะ need ที่มันแปลว่าเราต้องการมันจริงๆว่ามันจำเป็นกับเราจริงๆไหม ส่วน want เนี่ย want W A N T เนี่ย want ที่แปลว่าคุณต้องการเฉยๆอะ แต่ต้องการมันจริงๆก็ need อะคือ คุณลองเปรียบเทียบดูสองคำเนี้ยเหมือนกันนะคล้ายๆกันแต่มีความแรงจูงใจที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ คนบนโลกใบนี้ แยกแยะไม่ออกครับ เพราะอะไรเขาถึงแยกแยะไม่ออก เพราะว่าก็ผมอย่างอย่างที่ผมเคยเป็นนะเอาแบบตัวเอาผมเทียบกับตัวเองเลยนะ ผมแยกคำว่า need กับคำว่า want ไม่ออกเลยก็คือผมคิดจะซื้ออะไรก็ซื้อผมคิดว่ามันดีหมดอะซื้อมาเพิ่มความสุขของตัวเองอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอาอย่างเช่นเนี่ยผมซื้อเครื่องเกมผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากผมจะซื้อเครื่องเกมแบบ มีเงินคือซื้อเครื่องเกมอะผมมีทุกเครื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่เกมบอย ถ้าใครทันนะฮะเกมบอยแต่น่าจะทันอยู่แหละหลายๆคนผมเชื่อว่าน่าจะทันถ้าเกินเกิดปีสองพันขึ้นมาน่าจะทันหมด เกมบอย เพจ วัน เพจ ทู เพจ ทรี Xbox มาถึงตอนนี้ก็มี Nintendo Switch ก็แหละผมเป็นคนที่ชอบมีเกมเข้ามาอยู่ในชีวิตอะ แต่พวกคุณทุกคนเชื่อไหมครับว่า ผมเล่นเกมจบไม่กี่เกมในชีวิตและสุดท้ายผมก็ขายเครื่องเกมนั้นออกไปโดยที่ผมเล่นเกมไม่จบ อ่า ผมก็งงกับตัวเองนะทำไมผมเล่นเกมไม่จบเพราะผมวันๆนึงเนี่ยผมนั่งสไลด์เนี่ยสไลด์หน้าจอโทรศัพท์เนี่ย เลื่อนดูเอ้ยมีเกมไหนน่าเล่นบ้างไปดูรีวิวดูอะไรมาเอ้ยน่าเล่นพอซื้อมาจริงๆ สรุปก็เล่นแค่แป๊บเดียวแล้วก็ก็ไปหาเกมใหม่ต่อสไลด์พร้อมจะจ่ายเงินซื้อเกมใหม่ต่อทั้งๆที่เกมเดิมก็ยังเล่นไม่จบเลย เนี่ยแหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนชีวิตคุณคิดว่าคุณจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นจริงๆคุณอยากได้โทรศัพท์ iPhone รุ่นล่าสุดเลยเนี่ย แต่คุณใช้มันได้ไม่เต็มศักยภาพจริงๆอ่ะทั้งๆที่คุณใช้จริงๆคุณใช้แค่ iPhone สิบ เอ็กซ์ อาร์ ใช้แค่สิบสองมันก็แบบมันก็โอเคแล้วนะแต่อยากใช้สิบสี่เพราะมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมันมีฟังก์ชันนู่นนี่นั่นแต่ความเป็นจริงตัวคุณไม่ได้ใช้เต็มทุกฟังก์ชันแบบนั้นอ่ะ คุณเข้าใจ keyword ตรงนี้ออกออกใช่ไหมครับ อ่าคือมันเป็นแค่ want อ่ะมันไม่ได้เป็น need กับชีวิตของคุณคุณต้องแยกแยะเรื่องนี้ให้ออกหากคุณแยกแยกแยะได้นะครับ ก็คือ โค้ชคุณพอพระเพราะเอ่อคุณขอโทษทีนะฮะอาจจะพูดติดขัดนิดนึง คุณพอภัทรพลอ่ะเขาพูดออกมาเลยว่าวิธีนะ ให้คุณอย่าเพิ่งซื้อของชิ้นนี้แต่ให้เข้าไปดูมันทุกวัน สามสิบวัน เข้าไปดูมันทุกวันเลยเริ่มกาปฏิทิน สามสิบวัน กาไป วันที่สองเข้าไปดูใหม่ เข้าไปดูจะดูยังไงก็ได้กาอีก วันที่สามเข้าไปดูกาไป จนครบสามสิบวัน แต่ตอนนั้นอะเงินคุณต้องพอที่จะแบบซื้อซื้อมันแล้วนะแต่ว่า ตลอดสามสิบวันอะคุณต้องสนใจของสิ่งนี้แค่เพียงสิ่งเดียว ไม่วอกแวกไปดูอย่างอื่นดูซิว่าคุณจะเบื่อมันไหมจะเบื่อนี่คือแบบว่าอยู่ๆวันนึงคุณก็เลิกดูมันไปเลยอะวันนั้นอะคุณไม่ได้ต้องการมันอะแบบว่าคุณแค่แบบคุณไปดูอย่างอื่นแทนอะคุณไม่ดูมันแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันหมายความว่า มันเป็นแค่วอนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการมันจริงๆถ้าใช้กฎสามสิบวันนะคุณจะเข้าไปดูมันตลอดมันหมายความว่ามันสำคัญกับชีวิตคุณจริงๆคุณลองสังเกตดูสิอะไรก็ตามที่คุณเคยแบบเอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าไว้แต่คุณไม่เคยกลับเข้าไปดูมันอีกในตะกร้า คุณใส่ไว้เป็นร้อยๆอันเลยแต่คุณไม่เคยกลับเข้าไปดูในอีกในตะกร้า ก็คือเหมือนแบบ มันก็แค่อยู่ใน list ของคุณอะแต่มันไม่ได้เป็น need ในชีวิตคุณ อ่า พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับพอจะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม ก็คือการฝึกเนี่ยแหละครับเพราะอะไรคุณถึงอดใจไม่ได้ก็เพราะว่าคุณแยกแยะความต้องการของคุณไม่ออกเลยถ้าคุณแยกออกนะครับมันจะช่วยแบ่งเบาภาระชีวิตคุณลงไปได้เยอะเลยนะครับระหว่าง need กับ want ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับว่าอะไรที่มันเป็น need ในชีวิตคุณอะไรที่มันเป็น want อย่างที่ผมบอกว่ามันก็ต้องใช้เวลานะในการที่เราจะแยกว่าอะไรมันเป็น want แล้วมันเป็น need ก็ลองใช้กฎของคุณพอดูก็ได้นะครับก็คือการสนโฟกัสแค่ของสิ่งเนี้ยตลอดสามสิบวันถ้าคุณโฟกัสมันได้โดยที่ไม่ไปวอกแวกอย่างอื่นเลยอะ ครบสามสิบวันคุณซื้อได้เลยครับมันจะเป็น need กับชีวิตคุณแน่นอนเพราะว่าคุณคุณใส่ใจมันมาโดยตลอด นะครับผม ครับวันนี้ก็มาเร็วไปเร็วนิดนึงนะผมยังรู้สึกว่าแบบวันนี้ผมแบบ ก็ยังแบบป่วยๆอยู่เพราะว่าผมก็เพิ่งจะหายจากอาการท้องเสียได้ไม่นานมันก็แบบว่ายังมีแบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าประมาณนี้ ใครก็ตามนะครับที่อยากลดความต้องการในชีวิตคุณ อะไรก็ตามที่คุณอดใจไม่ไหวกับความโลภของคุณทั้งหมดนะครับ หลักการมีแค่สองขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกแยกมันให้ออกว่ามันเป็น need หรือเป็น want ถ้าคุณแยกออกคือคุณโอเค แต่ส่วนใหญ่จะแยกไม่ค่อยออกหรอกครับ ผมบอกไว้เลยว่ามันจะแยกไม่ค่อยออก คุณต้องมาใช้ ลำดับที่สอง สองเลยก็คือ โฟกัสแค่สิ่งเนี้ยตลอด สามสิบ วัน ถ้าคุณทำมันได้ทุกวันนะฮะ ติ๊ก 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 ติ๊กไว้เลย คุณทำมันได้ทุกวัน แปลว่ามันจะเป็น need ในชีวิตของคุณ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ Relax in Heart